เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายจะพาไปดูแสงมหัศจรรย์จากธรรมชาติ แสงนั้นไม่ใช่แสงกระสือ วันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปชมแล้วก็ไปพิสูจน์กัน
คุณคิดว่าในค่ำคืนนี้ น้องหิ่งห้อยจะออกมากี่โมงครับ ผมไม่รู้เลยครับ
ผมไม่รู้เลยครับ
แล้วคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Baifaii Sapaipae อีกแล้วนะคะคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้นะคะเราเริ่มออกเดินทางกันประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นให้ทายว่าคลิปนี้ฝ้ายจะพาไปที่ไหน ที่ที่จะต้องอาศัยแบบช่วงเวลาเย็นนิดนึงพบค่ำนิดนึง ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายจะพาไปดูแสงมหัศจรรย์จากธรรมชาติ แสงนั้นไม่ใช่แสงกระสือ แต่ว่าเป็นแสงของหิ่งห้อยนะคะนับแสนตัวเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปชมแล้วก็ไปพิสูจน์กันว่า น้องเนี่ยจะอยู่รวมตัวกันเป็นแสนตัวจริงไหม เดี๋ยวเพื่อนๆตามใบฝ้ายมาดูพร้อมกันเลยนะคะ Let's go. วิวสวยมากนะคะ จุดที่เราจะพาไปชมน้องหิ่งห้อยกันในวันนี้นะคะ อยู่ที่กรมทหารที่สองรักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ไปได้เลยครับหรือต้องนั่งรอ
ไปยังแต่ไปถ้าไปแล้วมันยังไม่ออก
ต้องเดินไปตรงไหนคะ
ตรงป้ายขวาเลี้ยวซ้ายเลยครับ สามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมีสะพานนะครับ
งั้นไปเดินเล่น
จราจรบอกครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ น้องหิ่งห้อยอาจจะอยู่ในนี้หรือเปล่า เมื่อเราเดินผ่านป้ายดินแดนหิ่งห้อยมานะคะ เราก็จะเจอสะพานที่อยู่แนวรั้วนี้นะคะ พี่ๆทหารนะคะ เขาบอกว่าให้เดินเข้าไปตามนี้ได้เลยค่ะ เราก็ได้เดินตามแนวสะพานปูนนี้เข้ามานะคะ คือตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบห้านาทีนะคะ ยังไม่เจอหิ่งห้อย เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยยังไม่มืดลง แต่เราก็จะเห็นเป็นป่านะคะ เป็นบริเวณป่าที่ สัมผัสได้ถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ค่ำอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาเฝ้าดูน้องหิ่งห้อยกันค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ฟ้ามืดลงนะคะ เราก็มาเดินเล่นในค่ายรอก่อนนะคะ เพราะว่าเรามาค่อนข้างจะเร็วไปสักนิดนึง มาหน่อย สวัสดีครับ มาจากบ้านไหนครับ สวัสดีครับ มาจากบ้านไหนครับ ชื่ออะไรครับ มาดูหิ่งห้อยเหรอครับ เฉาก๊วยหรือเปล่า เฉาก๊วย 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 เฉาก๊วย
สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณคิดว่าในค่ำคืนนี้ น้องหิ่งห้อยจะออกมากี่โมงครับ ผมไม่รู้เลยครับ
ผมไม่รู้เลยครับ
แล้วคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันครับ
ระหว่างที่เราจะรอให้ฟ้ามืดลงเนี่ย เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินเล่น เดินเล่นในค่ายไปก่อน ระหว่างรอน้องหิ่งห้อยเนี่ยออกมาเฉิดฉาย เดี๋ยวจะพาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เดินชมค่าย
เหมือนในหนังเรื่อง The Letter เลย
อุ๊ย อากาศเปลี่ยนนะคะ ระหว่างที่เรารอน้องหิ่งห้อยที่จะออกมาในบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องหิ่งห้อยกันดีกว่า เพื่อนๆคนไหนมีความรู้เรื่องหิ่งห้อยเนี่ย ก็สามารถพิมพ์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ฝ้ายศึกษามาคร่าวๆเนี่ย น้องหิ่งห้อยในวันนี้ที่เราจะมาชมอ่ะ เป็นหิ่งห้อยบก หนึ่งในจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ของในประเทศไทย น้องหิ่งห้อยเนี่ยจะชอบอยู่ในที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศนะคะ อย่างพื้นที่ตรงเนี้ยคาดเดาว่าเป็นค่ายทหารก็จะปราศจากมลพิษ แล้วก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่มีสารเคมี อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้น้องเนี่ยมาอยู่รวมตัวกันณที่แห่งนี้ น้องหิ่งห้อยบกนะคะ จะกินแมลงแล้วก็สัตว์ที่ตัวเล็กกว่าเป็นอาหาร ความสามารถพิเศษของน้องนะคะ น้องเนี่ยสามารถเปล่งแสงได้แม้กระทั่งตอนที่ยังเป็นหนอนอยู่ ในช่วงที่เป็นดักแด้ด้วย และช่วงที่โตเต็มวัย น้องสามารถเปล่งแสงได้ตลอดทุกช่วงวัยของน้องเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Amazing มาก สำหรับค่ายพรหมโยธีนี้นะคะ ในฤดูกาลที่เปิดให้เข้าชมหิ่งห้อยเนี่ยของปี สองห้าหกเจ็ด ก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ สำหรับกฎที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมกันรักษาในระหว่างที่เข้าชมนะคะ ก็ไม่อยากให้ส่งเสียงดัง หนึ่ง งดใช้สเปรย์กันยุง หรือว่าสเปรย์กันแมลง ไม่เปิดแฟลชหรือว่าไฟฉายนะคะ เพราะว่าจะรบกวนระบบนิเวศ หรือว่าธรรมชาติของน้อง แล้วก็จะทำให้น้องเนี่ยอาจจะบินหนีหายเข้าป่าไปได้ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆว่าในรอบวันที่ หก กรกฎาคมนี้นะคะ มีผู้คนจำนวนมากน้อยแค่ไหนที่มารอชมหิ่งห้อยนี่นะคะในวันที่ หก กรกฎาคม ก็มีจำนวนผู้คนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่มารอชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบสองนาทีนะคะ น้องหิ่งห้อยก็เริ่มออกกันมาแล้วค่ะ ออกมาโชว์ตัวแล้วค่ะขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะคะ น้องหิ่งห้อยก็เริ่มออกมาโชว์ตัวกันแล้ว เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราได้ใช้กล้องมือถือถ่าย ก็จะเห็นแสงประมาณนี้นะคะ เหมือนไฟคริสต์มาส แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตาเนี่ย จะเห็นได้เยอะกว่านี้มากเลยค่ะ เมื่อเราเดินออกมาจากจุดชมหิ่งห้อยนะคะ ก็ตรงลานจอดรถก็จะมีเต็นท์ที่เป็นจุดบริการขนมแล้วก็อาหารน้ำดื่มนะคะ สามารถมาซื้อขนมกันได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการพาไปดูพาไปชมหิ่งห้อยที่ค่ายพรหมโยธีนะคะ วันนี้ใบไฟก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งใจดูมาโดยตลอดนะคะ กับภาพที่ได้ออกมาหรือวิดีโอที่ได้ออกมาเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าฝีมือที่ใบฝ้ายถ่ายกับเพื่อนถ่ายเนี่ยเป็นยังไงซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่ใบฝ้ายน่ะจะนำไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขสำหรับคลิปหน้าให้ดีขึ้นนะคะ หรือว่าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีประสบการณ์ในการถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอในสถานที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำให้มาดูหิ่งห้อยที่ค่ายพรหมโยธีก็ได้พามาชมแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรับชมกันมาถึงในตอนนี้สำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย